ตื่นเต้นปะ
ตื่นเต้นมากค่ะดูปากแล้วตื่นเต้นสุด
เดี๋ยวเราจะไปนั่งกินข้าวในโดมแก้วกันด้วยนะคะทำอะไรกันคะลูก
มันเป็นเลย
ทำอะไรคะวันนี้
ตัดสตรอเบอรี่ค่ะ
สวนดอกไม้สวยมากแต่ลูกกันน่ารักเชียว
วิวเราเห็นสนาม
เสียสระน้ำไหมคะโอ้โหสระน้ำน่าว่ายมากโอ้ยสวยจังเลยตรงนี้เป็นลำแสง
และอยู่ที่สนุกปิ้งแคมปิ้งเวิลด์
ตรงนี้สวยมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพบกับรายการแล้วแต่แม่นะคะ ตอนนี้นะคะแม่อยู่โรงแรม lacol Khaoyai ค่ะวันนี้นะคะเราจะมากินข้าวในโดมดูหนังกลางแปลงกันที่นี่นะคะนี่เราออกมาจากกรุงเทพตั้งแต่บ่ายโมงนะคะเราถึงที่นี่5 โมงเย็นรถติดมากไหนน้องได้อยู่ไหนคะ
สวัสดีค่ะ
น้องได้เป็นไงบ้างคะนั่งรถนานไหม
นานมากตื่นเต้นมากค่ะดูปากแล้วตื่นเต้นสุด
ตื่นเต้นปะ เป็นไรล่ะครับนี่เป็นไงวันนี้นั่งรถนานไหมลูกนานไหมคะ
ไม่ยังไม่ถึงเลย
นานไม่ถึงแล้วรถทำไมอะ
ไกลมาก
ไกลมาก ถึงห้องพักแล้วนะคะโอ้เตียงใหญ่มากเขาให้เตียงคู่2เตียงเลยนะคะที่นี่เราไปดูระเบียงซิระเบียงระเบียงระเบียง นี่วิวยังมืดอยู่นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้พามาดูบรรยากาศยามเช้าใหม่นะ ค่ะก็จะเป็นห้องน้ำนั่นเองในส่วนของอาบน้ำเนาะอันนี้คือซีนีม่าที่เราจะไปดูกันที่นี่ บรรยากาศโรงแรมตอนกลางคืนกันนะคะว่าไฟสวยแค่ไหนก่อนที่เราจะไปดูหนังกันค่ะตามมาเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปนั่งกินข้าวในโดมแก้วกันด้วยนะคะ กินอะไรกันหรือเปล่าคะ
อยากกินป๊อปคอร์นค่ะ
ได้เดี๋ยวรอแป๊บนึงถึงเวลาดูหนังก่อนนะมีมัชเมลโล่เดี๋ยวเราเอาตั๋วที่จองไว้มาแลกแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ถึงเวลานะคะเดี๋ยวเราไปเดินชมบรรยากาศกันก่อนค่ะ ที่นี่บรรยากาศดีนะคะสไตล์คล้ายๆกับแคมปิ้งเนาะเขามีแบบที่ปิ้งมัชเมลโล่หลายที่มากเลยนะมีมุมตรงนี้นะคะแล้วก็มีมุมตรงนู้นแล้วก็มีตรงนู้นนะคะถ้าเรามาอย่างเงี้ยเราก็สามารถเอามัชเมลโล่มานั่งปิ้งกันเฉพาะกลุ่มของเราได้นะคะ ที่นี่สวยไหมคะ
สวยมากเลยค่ะตอนคืนขอบอกนะคะมีย่างมัชเมลโล่ด้วย
มีย่างมัชเมลโล่เลยหนูรอคอยเลยใช่ไหม หายเหนื่อยเลยไหมรถติดอ่ะ
หายเหนื่อยเลยค่ะ
ชิงช้าสบายมาก
สบายไหมคะแม่
สบายหนูแกว่งให้แม่หน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะจะเอาแบบแรงหรือเอาแบบเบา
ไม่เอาเบาๆพอค่ะเดี๋ยวหลุดลงไปบงบ่อน้ำ เป็นมุมหมูกระทะนะคะถ้าใครอยากจะนั่งชิลหมูกระทะแบบนี้ก็ได้ เราเห็นด้านหลังนะคะก็คือซีนีม่านะคะ ได้ตั๋วแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะคะข้างในเปิดแล้วค่ะโรงหนัง ดูหนังกันนะคะ ตอนนี้เด็กๆกำลังรอดูหนัง ดินเนอร์ใต้แสงโคม เป็นจุดไฮไลท์ของที่นี่เลยนะคะ นี่ ข้างในมีแอร์ด้วย ก็จะมีโดมกินข้าวอยู่ 3 อันนะ ถ้าเพื่อนๆจะมาต้องจองล่วงหน้านะคะ แต่จริงๆวิวด้านนอกนะเขาสวยไม่แพ้กันเลยนะคะเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ในโดมนะคะ นี่มีเด็กร่าเริงเกินเบอร์กับใคร แก๊งเดิมน้องไอรีสวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วแก๊งเรา นี่นะคะเป็นโดมสำหรับถ่ายรูปนะคะ ถ้าเกิดใครจะมาเซอร์ไพรส์ฉลองครบรอบวันแต่งงานนะคะ หรือขอแต่งงานที่นี่นะแม่ก็ว่าเหมาะมากๆเลยนะคะ เพราะว่าบรรยากาศค่อนข้างจะโรแมนติกเนาะแล้วก็มีความเป็นส่วนตัวด้วยนะคะ เด็กๆอยู่นี่นี่เองทำอะไรกันคะลูก
มันเป็นโลก
เราได้โกโก้ด้วยนะคะ โกโก้ที่มีมัชเมลโล่ข้างบนเพลานอร่อยไหมครับ โอ้โห เพลานอร่อยสุดเลยเนาะเช้าวันใหม่แล้วนะคะ อากาศกำลังเย็นสบายเลยนะคะ โอ้บรรยากาศห้องอาหารยังคึกคักอยู่ค่ะ แสดงว่าน่าจะทัน ทานอะไรยังคะ อร่อยไหมไหนพาแม่ไปดูซิมีอะไรมั่งนี่ station ไข่นะคะ อุ้ยใครมาเพชรลานกินอะไรอะไรยัง
เจ๊เจ๊หัวจะกินผลไม้
ผลไม้น่ากินมาก อันนี้ก็หลากหลายดีนะคะ เยอะอยู่ เราก็มาอยู่กันที่ไร่สตรอเบอรี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บสตรอเบอรี่กันนะคะทำอะไรคะวันนี้
ตัดสตรอเบอรี่ค่ะ
สตรอเบอรี่เขาเพิ่งเก็บไปนะคะ ตอนนี้สตรอเบอรี่ก็เลยหมดแล้วเนาะไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่อื่นกันต่อเนาะแล้วเดี๋ยวเราไปแวะสวนดอกไม้ฮอกไกโดกันนะคะ บ๊ายบายน้องชาจาบอรี่ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ Flower Park เขาใหญ่นะคะบรรยากาศคึกคักมาก ไปเลยค่ะ ตอนนี้ซื้อตั๋วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆกำลังเข้าไปแล้วค่ะ สวนดอกไม้สวยมาก สวยมากนะคะ ดอกไม้เข้าไปดูกันค่ะ ถ่ายรูปกันใหญ่เลย <laughs> ถ่ายรูปกันน่ารักเชียว ใครมาที่นี่ก็แวะได้เลยนะคะผู้ใหญ่เสียเข้าคนละ100 บาทนะคะแต่ว่าสามารถนำไปแลกเป็นเครื่องดื่มได้เนาะถ้าเด็กๆนะคะก็50 บาทนะคะต่ำกว่า6 ขวบไม่เสียค่ะไปพาเพื่อนๆไปดูหน่อยเลยดอกไม้สีม่วงอยู่ไหน อะไรกันอยู่คะ เวลาถือดีๆอย่าทำหล่นนะลูก มันจะเลอะหรือเปล่าลูก
เอาแบบมีฝาค่ะ
อ่ะ อ๋อโอเคโอเคหนูจ่ายเองเหรอ เด็กๆกินไอติมแล้วต้องล้างจมูกโอเคไหม
ไม่เอา
<laughs> นี่ท่ามกลางดงดอกไม้ค่ะ วันนี้นะคะเราจะพักกันที่ Rancho เขาใหญ่นะคะแต่ว่าเดี๋ยวเรามาแวะกินข้าวกันที่นี่ก่อนนะคะที่เดอะคาสเทิลเทมวัลเล่ค่ะ จัดจานมาสวยมากเลยนะคะอันนี้เป็นสปาเกตตี้เบคอนนะคะอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะหนูอิ่มมาก
เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศโรงแรมที่นี่กันดีกว่านะคะรอบนี้เราไม่ได้มาพักที่นี่เพราะว่าที่พักเต็มเดี๋ยวไว้ครั้งไหนเรามีโอกาสเรามาพักที่นี่กันนะลูกเทมวัลเล่ได้ไปเลยค่ะ ตอนนี้นะคะแม่ก็ถึงที่โรงแรมนะคะ Ranchocharnvee แล้วนะคะตอนนี้เรากำลังเช็คอินกันอยู่นะคะนี่ค่ะจะพามาดูค่ะว่าที่โรงแรมเขามีกิจกรรมเหมาะกับเด็กๆมากมายนะคะแทนที่เราเห็นนะคะอันนี้ค่ะจะเป็นรถคลาสสิกที่เราสามารถมาจองแล้วก็เช่าขับได้นะคะน่ารักมากๆเลยนะคะเขาก็มีกิจกรรมที่เหมาะกับเด็กมากๆไม่ว่าจะเป็นขับรถ ATV เขาก็มีไกด์นะคะพาเราขับไปในเส้นทาง ATV ด้วยนะคะมีคอร์สเรียนขี่ม้าด้วยถ้าใครสนใจนะคะก็มีรถคลาสสิกให้ขับมีรถสกูตเตอร์ให้เช่ามีจักรยานให้เช่ากิจกรรมที่นี่ต้องบอกว่าโอ้โห activity ต่างๆเหมาะกับเด็กๆมากๆนะคะเราจะไปห้องพักกันแล้วนะคะทุกคน
แม่ให้เราอยู่ตอนนี้
ได้เลยเดี๋ยวพี่เขาเลี้ยวรถไปเนี่ยดูสิเดี๋ยวเราจะไปขับรถ ATV อันนี้กันด้วยนะเนี่ยอยากขับเปล่า
แต่ไม่อยากชอบ
อุ้ยเราต้องขับสิสนุก เชิญค่ะเด็กๆเข้าไปเลยค่ะ ว้าวสวยมากว้าว เสียสนามไหมคะห้องน้ำนะคะ สวยมาก ขนมเต็มเลยทานมาม่าได้ด้วยมาม่าฟรีด้วยนะคะ นี่เป็นบรรยากาศสระน้ำนะคะ โอ้โหสระน้ำน่าว่ายมากเดี๋ยวเราไปให้อาหารม้ากันนะคะแล้วก็พาไปดูคาเฟ่ที่ popular ที่สุดนะคะที่3 เดือนนี้ขึ้น top chart ตลอดไปค่ะไปดูกัน นายมีใครเห็นพี่ม้ามั่งฮัลโหลพี่ม้าครับมาเร็ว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 โอ้น้องเดินมาด้วยอ่ะน้องน่ารักตัวนี้เข้ามาด้วยรับแขกเก่งมากเลยนะเนี่ย อันดาไปไหนมาคะมามีหาหนูไม่เจอเลยข้างในนั้นมีอะไรคะลูกไหนบอกเพื่อนๆหน่อย โอ้อยู่นี่นี่เองน้องมาแค่มีฉิงช้าด้วย จ้าเอ๋ นี่น่าจะเป็นคอกม้านะคะที่ให้เด็กๆใช้ฝึกหัดขี่ม้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วแอบดูกันว่าข้างในเป็นยังไงอ๋อเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ จ้าเอ๋สวัสดีค่ะ สวยมากเลยนะคะสีขาวทั้งตัวเลยอะลูกน่ารักมากนี่นะคะสนุกกับการลากอยากให้อาหารม้า เป็นคาเฟ่นะคะ นั่งคาเฟ่กินขนมแล้วก็ชมขี่ม้าที่สนามกอล์ฟอร่อยไหม
หาใจอยู่น้ำมาแล้ว
อุ้ยอันดา น่ากลัวมากเขาบอกที่นี่ชาไทยกับมัทฉะขึ้นชื่อนะคะเดี๋ยวเราต้องมาลองกันค่ะ อันดาเลอะปากหมดแล้วลูกอันนี้อร่อยไหมคะ
อร่อยมากค่ะ
ดูว่าทางที่นี่ถูกใจเด็กๆอ่ะเนี่ยขนมอ่ะ เดี๋ยวเราจะนั่งรถเข้าไปข้างในกันเราจะไปดูคลับเฮาส์ข้างในกันค่ะนี่เป็นสนามกอล์ฟนะคะบรรยากาศดีมากเลย เป็นคลับนะคะขายอุปกรณ์ไดกอล์ฟต่างๆนะคะนี่ก็เป็นที่ซ้อม ไปขับ ATV กันเลยนะคะตอนนี้อากาศกำลังดีมากไม่ร้อนเลยนะคะพร้อมแล้วค่ะลุย Let's go มีพี่ทีมงานนะคะคอยดูแลเราเนาะตลอดทาง ATV ของจริงนะคะ ATV ของจริงต้องลงไร่ข้าวโพดได้ค่ะ ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่จุดจอดนะคะเดี๋ยวเราลองขับกันเลยนะได้เกาะนะลูกแม่ก็ลุย ATV เองแล้วค่ะตอนนี้น้องดาอยู่ข้างหลังนะคะ เปิดไฟแล้วนะคะตอนนี้ขี่มืดๆเลย นี่เป็นของฝากนะคะที่นี่เขาก็จะดังข้าวตังนะ นี่นะคะเดี๋ยวเราจะมาลองกินเมนูเรียกว่าเป็น signature dish ของที่นี่ก็คือซุปข้าวโพด อร่อยมากอร่อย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  คือแก๊งเที่ยวจนลูกโตนะคะลูกโตก็ยังไม่หยุดเที่ยวถึงงานสนูปี้แล้วนะคะจัดที่คีรีมายา Khaoyai นะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันค่ะ โอ้โหนี่เราจะมาเดิน adventure สนูปี้กันนะคะไหนดูซิว่าจะสวยแค่ไหนไป จุดแรกนะคะสนูปี้และผองเพื่อนนะคะไปค่ะไปเดินตามทางกันนะคะมาเลยนี่คือจุดที่2นะคะ นะคะเขาอยู่ไหนเอ่ย
ต้องเข้าอยู่ในรังนก
โอ้เป็นรังนก เป็นบรรยากาศที่แบบว่าโรแมนติกมากเป็นงานที่ทุกคนมากนะคะอากาศเย็นโรแมนติกน่ารักอะถ้ายิ่งใครที่เป็นแฟนสนุปปี้นี่แบบยิ่งตรงมาเลยค่ะ โอ้สวยมาก น่ารักอะ นี่ โอ้ยสวยจังเลยตรงนี้เป็นลำแสง เนี่ยมันเหมือนเป็นลวดจริงๆแล้วเป็นลำแสงเป็นเทคนิคการจัดแสงไฟที่สวยมากเหมือนเราเดินมาในอุโมงค์ แสงเสียงตะการตรามากเมื่อที่หนึ่งนะคะต้องเดินระมัดระวังว่านั่นเด็กๆเขาทำอะไรกันอยู่คะอุ้ยสนุปปี้น่ารักอ่ะ
และอยู่ที่สนุกปี้แคมปิ้งเวิลด์
โอ้โหปิ้งมัชเมลโล่เหรอตรงนี้สวยมากเลยค่ะ นี่บ้านสนุปปี้นะคะสวยมากอนุนอลังการสุด อันนี้คือเมืองสนุปปี้เหรอเขาชื่ออะไรคะเขาชื่ออะไรคะ
ชื่อหมา
อันนี้คืออะไรคะ Space สนุปปี้เหรอ
ก็คือโอกาสของสนุปปี้
พื้น อ๋ออวกาศสนุปปี้โอเค ถ้ามาเร็วๆเขาก็มีของขายด้วยนะคะแต่ว่าเรามาเขาจะปิดแล้ว <laughs> เนี่ยซุ้มนี้น่ารักมากเลย โอ้สวยมากเลยอ่ะกลางคืนแล้วสวยจัง เด็กจะขับรถแล้วเหรอคะได้รถแล้วนะคะเดี๋ยวเรากำลังจะออกแล้วเด็กๆพร้อมยัง เจ๊เจ๊ say hi หน่อย
รถแรง
บ๊ายบายค่ะ
ไอลี
ไอลี
ไอลีสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
ตอนนี้แม่กำลังขับรถอยู่นะคะ
เหยียบเลย
ลิงหมวกปิว หมวกหล่นนะคะหมวกปิวค่ะหมวกปิวเหรอคะ
แม่ไปกินแม่จะเวียน
แม่ขับยังไงโอ้ เพชรลานแม่ไม่ทำขนาดนั้นเขาหัวโยกใช่ไหมแล้วพบกับพวกเราในรายการ
แล้วแต่แม่
ใน EP ถัดไปนะคะยังไงเพื่อนก็มาขับรถได้ที่นี่นะคะที่ Ranchocharnvee ค่ะเย้บ๊ายบาย
อย่าลืมอะไร
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้น้องอนันต์ด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขอจับหน่อยนะคะ น่ารักเดี๋ยวเราจะพาเด็กๆไปขี่ม้ากันนะคะ
เจ๊เปลี่ยนชุดเร็ว
ทำอะไรคะอันนี้
ไปแล้วค่ะดูรองเท้า
โอ้โหขี่ม้าเหรอ
ในรองเท้า
โอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่บอกก็รู้ว่าพร้อมไม่พร้อมม้าที่เราจะขี่กันนะคะชื่ออะไรคะน้อง
อันนี้อัลมอนด์ครับ
อมอนครับมอน เพชรลันน้องชื่ออะไรคะน้องม้า
ไว้ครับผม
ไปเพชรลันทรงตัวดีๆนะลูก พาเด็กมาขี่ม้าได้ที่นี่นะคะ Ranchocharnvee ค่ะเจมาแล้ว เด็กๆก็ happy นะคะกับภาพบรรยากาศขี่ม้า ที่นี่กิจกรรมต่างๆครบครันมากๆเลยนะคะ เด็กอยากจะขี่รถโอเคนี่ใส่เข็มขัดเพื่อความปลอดภัยนะคะ พี่เขาเป็นห่วงน้องนะคะนี่เขาก็เลยปรับให้แบบว่าช้านิดนึง
โลมาก
สโลมากนะคะ